สำหรับท่านที่เพิ่งเป็นกรดไหลย้อนนะคะ แล้วก็ได้ยินมาว่าคนเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยเขาหลีกเลี่ยงอาหารมันๆ อาหารมันๆเขาก็บอกว่าก็ไม่ได้ทานอาหารทอดแล้วก็น่าจะจบไหมคะ ไม่จบค่ะ เพราะว่าอาหารดังกล่าวนะคะ ที่บอกว่ามันในที่นี้ก็คืออาหารอะไรที่ใช้น้ำมันในการปรุง เช่น อาหารที่จะต้องผัดด้วยน้ำมัน ก็หลีกเลี่ยงค่ะ หลายท่านจะบอกว่า เขาทานก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย ก็อยากจะอธิบายอย่างนี้ค่ะ มันขึ้นอยู่กับระยะของโรคที่เป็น ถ้าเพิ่งเริ่มเป็นไม่มาก น้ำมันเล็กน้อย และเป็นน้ำมันดีๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันมะพร้าว น้ำมันงา นะคะ น้ำมันชาขี้ม้อน หรือน้ำมันอะไรที่ดีๆต่างๆ เหล่านี้ก็สามารถทานได้ แต่ถ้าอยู่ในระหว่างอาการที่กำลังกำเริบแรง นะคะ การหลีกเลี่ยงน้ำมันเป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้โรคมันไม่เพิ่มสเต็ปความรุนแรงขึ้นไป อาหารมันๆนะคะ นอกเหนือจากอาหารที่จะผัดแล้วเนี่ย เราก็ดูว่าบางครั้งเนี่ยค่ะ เราเอาเนื้อสัตว์เนี่ยมาต้มเป็นต้มจืดเป็นต้มซุปอะไรก็แล้วแต่ อย่างเช่นไก่เนี่ยนะคะ ถ้าคุณใส่ทั้งหนังลงไปเลยเนี่ย มันก็จะมีมันเนี่ยลอยอยู่ข้างบน ทีนี้เวลาเราตักกับข้าวเนี่ยค่ะ มันก็จะต้องไปเจอเอาน้ำมันของสัตว์ตรงนั้น น้ำมันไก่ตรงนั้นนะคะ เข้าไปด้วย วิธีการที่ดิฉันแนะนำคนไข้เสมอเลยนะคะ ก็คือว่าถ้าหากว่าเราต้มเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นไปได้ต้มเสร็จแล้วทิ้งไว้ให้เย็น เอาเข้าตู้เย็น เพื่อที่จะให้ไขมันเนี่ยมันลอยตัวขึ้น แล้วก็ช้อนเอาน้ำมันนะคะ ที่มันเป็นเกล็ดๆอยู่เนี่ย เอาออกมันก็จะเหลือแต่น้ำซุปจริงๆ ซึ่งมันไม่มัน บางคนจะบอกว่าก็เอาหนังออกแล้วไง ใช่ค่ะ เอาหนังออกแล้วแต่ในเนื้อของไก่ หรือในเนื้อของหมูเนี่ยค่ะ มันก็ยังมีไขมันอยู่ ดังนั้นถ้าเผื่อว่าเราสามารถที่จะเอามันออกได้ทั้งหมดได้เนี่ย มันก็จะช่วยให้ลดปัญหาเรื่องของอาหารมันๆ นอกจากนั้นแล้วค่ะ อาหารที่มันก็ได้แก่ช็อกโกแลตค่ะ หลายท่านจะบอกว่าช็อกโกแลตทานได้ไหมสงสัยนะคะ ก็คือทานไม่ได้ น้ำมันงาค่ะ น้ำมันวิตามิน E ค่ะ fish oil ค่ะ อาหารบางอย่างที่เรานึกไม่ถึงเลยก็คืออาหารฟาสต์ฟู้ดค่ะ เราจะเห็นได้ว่ามันอร่อยนะ มันทำให้ความรู้สึก เต็มในความรู้สึกของเราว่ามันอร่อยมีความสุข แต่อย่าลืมว่าฟาสต์ฟู้ดเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่มีไขมันสูงมาก และนอกเหนือจาก เครื่องดื่มแบบนี้นะคะ ก็อยากจะฝากไว้ก็คือเครื่องดื่ม 3 in 1 แต่เราก็ยังจะไปเจอในส่วนของเครื่องดื่ม 3 in 1 บางคนทานกาแฟอยู่นะคะ ถ้าอาการไม่มากบอกแล้วนะคะ ว่าอาการอาหารทุกอย่างเนี่ยค่ะ จะทานได้หรือทานไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าอาการของโรคระดับไหน ถ้าแรงเราก็จะต้องลดปริมาณอาหารที่จะไปกระตุ้นทำให้เกิดอาการดังกล่าวนะคะ ดังนั้น 3 in 1 เช่นกาแฟเนี่ยค่ะ มันจะมี Coffee Mate ใส่ลงไปด้วย ใน Coffee Mate นั้นล่ะค่ะ มันก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากหางนม และก็มาจากน้ำมันที่ทำเป็นในรูปของผง ไม่ว่ามันจะเป็นเครื่องดื่ม 3 in 1 ที่ทำจากอะไร แน่นอนค่ะ บางคนทราบดีว่า ถั่วทานไม่ได้ ก็จะเป็นว่าหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มาจากถั่ว เมื่อท่านทานลงไป มันใส่ในปริมาณไม่มากก็จริง แต่เนื่องจากว่าเราทานทุกวัน ดังนั้นค่ะ อาหารต่างๆเหล่านี้มันจึงเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยจะต้องมาต่อสู้มาดิ้นรนกับปัญหากรดไหลย้อนที่กำเริบมากขึ้นทุกวัน แบบค่อยเป็นค่อยไปแล้วคุณไม่รู้สึกเลยว่ามันเพิ่ม step ขึ้น รู้อีกทีก็คือหายใจลำบากแล้ว นอกจากเครื่องดื่มมันๆอาหารมันๆแล้วนะคะ เครื่องดื่มที่ไม่ควรจะดื่มเลยก็คือ เครื่องดื่มที่มีแก๊สสูงๆ เช่น เครื่องดื่มน้ำอัดลม ชา กาแฟ ชาเขียว ชาเหลืองอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ เพราะว่ามันใส่นม ในขณะเดียวกันก็รวมถึงเครื่องดื่มชูกำลังต่างๆด้วย สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็น่าที่จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่เพิ่งเริ่มเป็นกรดไหลย้อน แล้วไม่ทราบว่าอาหารมันๆที่พูดถึงเนี่ยคืออะไรบ้าง วันนี้ได้คำตอบแล้วนะคะ ความรู้ในวันนี้ก็น่าที่จะช่วยให้คุณรอดพ้นจากปัญหาทุกข์ทรมานจากปัญหากรดไหลย้อนที่มากกว่าอาหารไม่ย่อยได้ และเราพบกันในคลิปสุขภาพครั้งใหม่นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ